สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะ ก็ใช้ในนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะวันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนใน อี พี นี้ค่ะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องนะคะ ที่มาส่องชาวมิถุนเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The World ค่ะ สามไม้เท้า ควีนถือดาบ และเป็นไพ่หกดาบ อ่าไม่ใช่หกดาบสี่หกไม้เท้านะคะ ใต้สำรับได้เป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนบางคน น่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า มีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ คุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกันค่ะ อยู่คนละอำเภอ อยู่คนละจังหวัด อยู่คนละภาค อยู่คนละประเทศ หรืออาจจะอยู่คนละซีกโลกไปเลยก็ได้นะคะ เอ่อ แล้วความสัมพันธ์ในครั้งนี้มัน มันรู้สึกว่า คุณรอคอยนะ คุณรอคอยความสัมพันธ์ที่จะได้พบที่จะได้เจอกันนะคะ แต่ไม่รู้สึกว่ามัน มันรอนานมากอะ เออไพ่สามไม้เท้ามันขึ้นมาบอกว่าคุณรอนานแล้ว รอนานมากแล้วนะคะ แล้ว ในตำแหน่งใต้สำรับได้เป็นไพ่เจ็ดถ้วยอะ ไม่รู้สึกว่าคุณ คุณอาจจะรอโดยที่ คุณเริ่มที่จะไม่แน่ใจก็ได้ว่า เอ้ย ให้เรารอนานขนาดเนี้ย ให้เรารอเป็นแค่ตัวเลือกหรือเปล่า เออ นะคะ สิ่งที่คุณและเขาคุยกันมานานอะ น่าจะคุยผ่านโลกโซเชียลออนไลน์มากกว่านะคะ ไม่ได้พบไม่ได้เจอตัวกันหรอกเนาะ แล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณรู้สึกว่า ถ้าจะให้รอขนาดเนี้ย ไม่รอแล้วก็ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ คุณอาจจะในอดีตที่ผ่านมาเนาะ คุณอาจจะมีความคิดนะคะที่ อยากจะสื่อสารพูดคุยว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นยังไง มันจะไปยังไงดี จะจะคบต่อแล้วจริงจังได้ไหม อ่า ถ้ามันคบต่อแล้วจริงจังได้แล้ว ยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่จับต้องไม่ได้ จับตัวกันก็ไม่ได้ อ่า กินข้าวเย็นก็ไม่ได้ เสาร์อาทิตย์ก็เจอกันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย วันหยุดเจอกันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่มันจับต้องไม่ได้แบบเนี้ย เออ นะคะ ได้แต่คุยกันผ่านโลกออนไลน์ รู้กันแค่สองคนแบบเนี้ยนะคะ ถ้าหากว่ามันยังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ย คุณอาจจะเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์ก็ได้ เพราะว่าไพ่ The World ก็เป็นไพ่ของของของการจบความสัมพันธ์ที่แบบจบแบบสมบูรณ์แบบนะคะ จบแบบที่ตกลงกันอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือถ้าหากว่ายังอยากจะได้โอกาสในความสัมพันธ์นี้อีกต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าอยากจะให้มันไปต่อเนี่ย มันควรจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรอย่างเงี้ย ควรจะพัฒนาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ไม่รู้สึกว่าในใจลึกๆของคุณน่ะ ไม่ได้อยากที่จะเสียคนคนนี้ไป แต่มองดูแล้ว ความสัมพันธ์บนความเป็นจริงอ่ะ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอะค่ะ เออ เนาะ ว่าคุณกับเขาจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันยังไง อืม มันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าต่างคนต่าง ต่างอยู่ไกลกันมากๆ จน จนมันแทบที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำไป แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย ฉันเป็นแค่ตัวเลือกทางเลือกแค่กั้นเวลาแค่ฆ่าเวลาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ อืม อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ เอ่อ Strength นะคะ ไพ่ เอ่อ The Fool ค่ะ สิบ ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ King ถือดาบ มีไพ่คู่ขึ้นมานะคะ คือ King ดาบกับ Queen ดาบ มันเป็นไพ่คู่ที่ มันเป็นไพ่คู่ที่ไม่รู้สึกว่าอยู่กันไม่ได้อะ เออ มันเป็นไพ่คู่ที่รู้สึกว่ามันมีปัญหากันตลอด อืม ซึ่งในอดีตที่ผ่านมามันเป็น Queen ดาบเนาะ สถานการณ์นะคะ แล้วในเดือนมีนาคมนี้เป็นไพ่ King ดาบ อืม ไม่รู้สึกว่ามันเป็น มันเป็น มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ มันเป็นไพ่ที่ ความรู้สึกของคุณน่าจะ น่าจะได้รับการพิจารณา แล้วก็ตัดสินใจ ใต้สำรับได้เป็นไพ่ The High Priestess นะคะ ราชินีพระจันทร์ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูโดดเด่นในชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ชาววันจันทร์ค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุเดียวกันกับคุณ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ มารู้สึกว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะเอ่อสิ่งที่คุณพยายามให้มันเป็นไปในความสัมพันธ์ พยายามที่จะควบคุม control ความสัมพันธ์ ยิ่งควบคุมเขา ยิ่งคุณควบคุมเขาอะเขาจะยิ่ง เตลิดอืมเหมือนกับ เหมือนกับผีเสื้อค่ะยิ่งเราไล่จับมันมันก็จะยิ่งบินหนีเราเอออะไรประมาณนี้นะคะเอ่อแต่คุณน่ะยัง ยังอยากที่จะมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตนะแต่ถ้าควบคุมไม่ได้อะคุณก็พร้อมที่จะตัดเช่นเดียวกัน นะคะเพราะว่าใต้สำรับอะค่ะมันเป็นไพ่ The High Priestess คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเหมือนจะเปิดเผยนะแต่ มันก็เปิดเผยได้ไม่สุดอะนึกออกปะมันเหมือนกับคุณจะเป็นตัวจริงแต่ก็ไม่ใช่ตัวจริง มันเหมือนกับคุณจะเป็น คนสำคัญในชีวิตเขาแต่ก็ ไม่ได้สำคัญทั้งหมดในชีวิตเขานึกออกปะคุณจะรู้สึกในใจลึกๆแบบเนี้ยถึงแม้ถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่าเอ้ย คนนี้คือคนที่ฉันแต่งงานด้วยคนนี้คือคนที่เราจะแต่งงานด้วยคนนี้ที่คนคือคนที่เราจะแบบ พัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นแบบสร้างครอบครัวถึงแม้ว่าเขาจะพูดให้คุณ ให้ความหวังคุณ หรือเขาจะ มีคำมั่นสัญญาอะไรขนาดไหนอะแต่ในใจอะมันขัดแย้ง นะคะมันขัดแย้งอืมคุณรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วค่ะชาวมิถุนนะคะ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนกับคนที่คุณคิดถึงกันนะคะคุณทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันมาดูกันนะคะ เอ่อขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวมิถุนก่อนนะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขามาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Wheel นะคะ Wheel of Fortune นะ Devil ค่ะ ไพ่ <coughs> คิงถือถ้วยและเป็นไพ่เก้าดาบนะคะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน อาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมนะ อืมโดดเด่นในชาวราศี มังกรลัคนามังกรอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาใต้สำรับได้เป็นไพ่ สี่ถ้วย ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคุณไม่ไม่พอใจอะไรเขาหรือเปล่านะคะมันมีความไม่พออกไม่พอใจมันมีความคิดเยอะคิดมากถ้าหากความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้านะคะไม่รู้สึกว่าตัวคุณรู้ว่าเขามีคนอื่น คุณรู้อยู่แก่ใจว่าเขาไม่เคยที่จะมีคุณ คนเดียวตั้งแต่แรกที่ที่คุยกันที่คบกัน นะคะเขาไม่เคยขาดค่ะเขาเป็นคนที่ไม่เคยขาด ถ้าเป็นผู้ชายก็ไม่เคยขาดผู้หญิงอะค่ะถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ไม่เคยขาดผู้ชายอะ เออเป็นคนที่ ไม่ของไม่เคยขาดเออเป็นคนของไม่เคยขาดเป็นคนที่มีเสน่ห์แรงดึงดูดแล้วก็มีคน เขาเรียกว่า เข้าหาตลอดเวลา แล้วเขาก็ friendly ด้วยนะ เขาก็ใจดีด้วย ไม่ได้ใจดีกับคุณคนเดียว แต่ใจดีกับทุกๆคน เหมือนเหมือนกันนะคะ เออ เนาะ คุณรู้สึกว่ากับคนคนนี้ คุณเครียด คุณคิดเยอะคิดมาก คุณรู้สึก toxic ในความสัมพันธ์ เอ่อ บางครั้งบางทีคุณคิดว่าเขาอาจจะ มีคุณไว้เพื่อแค่ ผลประโยชน์อะไรบางอย่างก็ได้ Devil เข้ามานะคะ เป็นไพ่ของผลประโยชน์เนาะ อืม นะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณเรียกร้อง สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่เคยตกลงกันไว้ คุณรู้อยู่แก่ใจว่าเขาไม่เคยทำให้คุณได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ คนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณมาดูกันนะ นึกถึงหน้าเขานะคะ คนที่ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Hermit นะคะ ไพ่สองไม้เท้า ไพ่ King ถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ The Sun ค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ถามว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขา นิ่งมากเลยนะ อืม ถามว่าเขายังอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตไหม ก็ยังอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตค่ะ แต่ว่าการมีคุณอยู่ในชีวิตอะมันต้องทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น นึกออกปะ ถ้า การมีคุณอยู่ในชีวิตแล้วชีวิตเขาไม่ได้ดีขึ้น ชีวิตเขาไม่ได้ happy นะคะ เอ่อ ไม่มองว่าเขาน่าจะมองหาตัวเลือกใหม่ นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่สองไม้เท้ากับไพ่ The Sun ขึ้นมาแบบนี้ แสดงว่าเขาเป็นคนที่พยายามที่จะมองหาสิ่ง ที่ดีกว่านะคะ อ่า เข้ามาในชีวิตเขาตลอดเวลา อืม เขา เขาพยายามแสวงหาสิ่งที่ดีกว่าอยู่ตลอดนะคะ อืม เนาะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึก ของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตเนาะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่อัศวินถือดาบ ไพ่สิบเหรียญค่ะ ไพ่ Temperance Emperor นะคะ และใต้สำรับได้เป็นไพ่ Queen ถือไม้เท้านะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนถ้าหากว่าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไม่ ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่รักคนมีเจ้าของเนาะอืมนะคะ ก็ความสัมพันธ์นี้ใน อนาคตมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พูดคุยนะคะ พูดคุยถึงอนาคตร่วมกัน หมายถึงว่าอนาคตยังจะอยากที่จะมีกันอยู่ไหม อืม แล้วจะปรับตัวกันยังไง เออ แต่ถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว เป็นรักสามเศร้ารักเราสองสามคน มีเกณฑ์มีโอกาสนะคะ ที่ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เอ่อ จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ไม่คุณย้ายออกก็เขาย้ายออกนะ เออ เพราะว่าไม่รู้สึกว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มัน มันไม่มีหัวใจอยู่ในนั้นเลยอ่ะ อืม มันรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่กันด้วยผลประโยชน์ การเอื้อผลประโยชน์แก่กันและกัน ไม่ว่าจะเป็นทางการงาน การเงิน ความมั่นคง นะคะ สถานะทางสังคมหรืออะไรก็ตาม คือคุณมันไม่มีไพ่ถ้วยขึ้นมาเลยอะ มันมีแต่ไพ่เหรียญ ไพ่ไม้เท้า มันมีแต่ไพ่ของผลประโยชน์ อืม นะคะ ก็ลองถามใจตัวเองดูค่ะว่า คุณกับเขา ในความสัมพันธ์นี้ คบกันด้วย ผลประโยชน์หรือด้วยหัวใจจริงๆ ถ้าหากว่า ความสัมพันธ์ที่ ที่มันคบกันด้วยหัวใจอ่ะ อืม คุณต้องรู้สึกได้ถึงความรัก ถึงความเอาใจใส่ ถึงความ เมตตา แคร์ความรู้สึกของกันและกันนะคะ แต่ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้มัน ไม่ได้อยู่ด้วยเพราะความรักที่บริสุทธิ์จริงๆ อืม ที่ผ่านมาคุณก็คง ไม่เศร้าไม่เจ็บไม่เสียใจ แบบนี้เนาะ อืม นะคะ ลองพิจารณาดูก็แล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนเนาะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เจ็ดดาบ ห้าถ้วย ห้าดาบ และเป็นไพ่สามดาบค่ะ ความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ toxic relationship นะคะ ความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้า ความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจครั้งแล้วครั้งเล่า มีคนบอกไม่หมด มีคนโกหก มีคนทำอะไรลับหลัง มีคนนอกใจ ตลอดระยะเวลาที่คบกัน พอได้หรือยังคะกับความสัมพันธ์ที่ คุณต้องเป็นฝ่ายที่ต้องมานั่งเศร้าเสียใจ มีความ ทุกข์ แล้วก็มีคำถามอยู่ในหัวตลอดเวลาว่าทำไม ทำไม ทำไม อืม นะคะ เขาเราอาจจะเปลี่ยนแปลงใครไม่ได้ค่ะ เขาอาจจะเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วมาตั้งแต่แรก เราเปลี่ยนได้ก็คือเปลี่ยนแค่ตัวเอง ออกมาจากความสัมพันธ์นั้นซะนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวค่ะ สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไปให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ